S B ศูนย์หนึ่ง Super Slim Laptop Backpack จาก Bagsbird บางเบาแต่ใส่ของได้เกินคาดใครที่กำลังมองหาทำงาน
เป้ สำหรับ เป้ ที่ไม่ใหญ่
เถอะทะ S B ศูนย์หนึ่ง คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทุกวันของคนเมืองดีไซน์บาง
ดีไซน์
น้ำหนักเบาแค่ ศูนย์จุดแปดแปด กิโล แต่ฟังก์ชันจัดเต็มใช้งานสะดวก แม้ตอนขึ้นรถไฟฟ้าคนแน่นๆ ก็สามารถสะพายไว้ด้านหน้าได้แบบไม่เกะกะ ขยายได้ถึง สาม นิ้ว เวลาอยากพกของเพิ่มก็จัดไปได้เลย ภายในมีทั้งหมด สี่ ช่องหลัก ช่องหน้า ซิปแนวตั้ง ช่องซิปข้าง ช่องหลักขยายความหนาได้ถึง สาม นิ้ว ใส่เสื้อผ้าได้ หนึ่งถึงสอง ชุด แล็ปท็อป สิบห้าจุดหก นิ้ว iPad Power Bank ได้ครบ มีช่องแยกสำหรับแล็ปท็อปพร้อมสายรัดกันตก และช่องแยกสำหรับ iPad ช่องตาข่าย และอีก สอง ช่องย่อย ช่องซ่อนด้านหลัง ใส่ของสำคัญได้อย่างปลอดภัย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเดินทาง มีช่องเก็บบัตร เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส ที่สายสะพาย สายสะพายหุ้มด้วยตาข่ายแซนด์วิชพอดีตัว
พอ
สะพายแล้วไม่ปวดหลัง มีสายรัดด้านหลัง ใช้คู่กับกระเป๋าล้อลาก ด้านในมีช่อง Quick Access และช่องกุญแจ
เก็บ
เนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ เคลือบสารกันน้ำ ซิป YKK ทั้งใบง่ายใช้ได้ทุกวันบี
เรียบ เอส
ศูนย์หนึ่ง คือเป้ที่ออกแบบมาเพื่อชีวิตคนเมืองอย่างแท้จริง มีให้เลือกสองสี สีดำ สีเทา ให้เราเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณในทุกวัน สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Bagsbird